ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Minecraft ใน Minecraft Series โลกแห่งมอนสเตอร์นะครับวันนี้เราจะ มาตกแต่งบ้านกันนะครับผมคือเมื่อกี้เนี่ยผมได้ไป อัดคลิป เข้าไปใน Nether นะครับ แต่ว่าไฟล์คลิปเนี่ยมันเสียนะครับ
Okay.
ผมก็เลยไม่ได้ลงนะครับผมวันนี้จะเป็น EP 4 นะครับ ซึ่งผมได้ไอ้นี้มาตั้ง 64 กับอีก 43 อันนะครับผม เราจะมา craft อะไรได้บ้างเนี่ยโอ้เรา craft ได้ตั้ง 26 อันเนี่ย craft มาให้หมดเลย ปึ๊บปึ๊บอุ้ย craft อันนี้ได้ด้วย ว้าว ปึ๊บ craft สัก2อันแล้วกัน เดี๋ยว craft อันนี้สัก 14 แล้วนอกจากนั้นก็เก็บไว้ เอาของดีเก็บไว้ก่อนครับ ของดีของดี อันนี้เก็บไว้ โอเค ก็เอาประมาณนี้ที่เก็บไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งบ้านกันด้วย ความสว่างตรงนี้ แล้วก็ทุบตรงนี้ออก เดี๋ยว ควาน ทุบตรงนี้ออกแล้วก็ ติดไฟใส่เข้าไป โอเค เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งห้องเก็บของเราสักนิดนึงนะกันนะ ตรงนี้ หนึ่ง ตรง นี้อีกหนึ่งนะครับผม ซึ่งห้อง นั้นเราต้องการ โต๊ะคราฟด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าห้องนั้นมันไม่มีโต๊ะคราฟมันก็ไม่ใช่ห้องเก็บของนะสิ เฮ้ย โอ้นี่อะไรเนี่ย น่าสนใจนะครับ น่าสนใจ เดี๋ยวพี่หน้าค่อยมาทำเนาะ เอาเผลอกดครับไม่เป็นไร มันเอาไว้ทำอะไรอะ ที่เครื่องซ่อมเหรอ ซ่อมกับเหล็ก ไม่ได้ สมัยนี้ไม่ได้ เดี๋ยวมาต่อ EP หน้าเอาอันนี้ใส่เข้าไปนะครับเดี๋ยวเราตกแต่งข้างนอกด้วยดีกว่า นี่ตรงนี้ ปึ๊บ โอเค อันนี้หนึ่งอันนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาอธิบายตรงนู้นด้วยนะครับ อันนี้คือ เอ้ย เกือบตาย อันนี้คือเป็นแบบพวก ไอ้เจ้าฟาร์มซอมบี้นะครับ คือ ผมได้ทำวงจร ผมได้ทำวงจรในพวกนี้นะครับ <coughs> ซึ่ง น่ะมันเป็นไอ้ที่มัน drop ที่มันเสกซอมบี้ได้อ่ะ ผมได้ทำการวางไว้ตรงนั้นคือผมไปเจอนะครับ มันเป็น spawn ซอมบี้ แล้วก็ผมได้ทำการขุดน้ำไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการวางลาวาไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็เอา พวก ไว้ข้างล่างนะครับต่อกับ ดาบอันนี้นะครับนี่ไงได้มาแล้วหนึ่งอัน โอเค เดี๋ยวเราสร้าง เดี๋ยวผมจะมาตกแต่งไอ้พวกนี้นะครับ อันนี้มันก็เป็นเล้าไก่นะครับที่ผม อธิบายไป EP ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งโซนพวกนี้ด้วย พวกโซนอ้อยฟาร์มอ้อยอัตโนมัติอะไรพวกนี้นะครับ อุ้ย อ้อยเกิดละ เดี๋ยวลองใช้งานแล้วกัน อู้ ได้เราตั้งเดี๋ยวกดผิดได้เราตั้ง25กับอีก49อู้อย่างเยอะเลย นะครับ เอาหมูหาย เอาหมูหาย อู้มีอันนี้ด้วย แล้วคนล่ะ ไม่มีคนนะฮะขี่ได้ไหม ขี่ได้ไหม หูขี่ได้ด้วย yes แต่เราไม่มีอานแฮะเราต้องไปหาอานมาก่อนซึ่งเราเอาหนังสัตว์ไปครับชุดเก่าหมดแล้ว โอ้ไม่น่าเลยแล้วชุดเก่าหนังจะพังแล้วด้วย โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งพวกตรงนี้ พวกป่าตรงนี้นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวรอมืดนะครับเราจะเห็นวิว ตรงนี้นะครับ จะเห็นวิวที่แบบน่าจะสวยนะ ย้ำแล้วก็ ล้อมตรงนี้ โอเค เหลืออันสุดท้ายก็ปักมั่วๆไปครับเดี๋ยวรอตอนกลางคืนครับเพื่อความรวดเร็วดีดนิ้วครับ นี่โอ้โหอย่างสวยโคตรจ้าบแต่ตรงนี้มันมืดไปหน่อยนะแต่ช่างมันอู้นี่อู้แต่ผมชอบไอโซนตรงนั้นมากที่สุดแล้วนะ มันเหมือนแบบโซนนั่งเล่นน่ะตรงเนี้ยมันคือโซน ที่เรียกยังไงอะดูดีแล้ว มีความแบบโรแมนติกนะครับใกล้ๆกับฟาร์มหินของเรา ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้ว EP หน้าจะทำอะไรก็รอติดตามชม และฟังกันกับ Minecraft กับ Minecraft โลกแห่งมอนสเตอร์ ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย